สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องป๋องเดอะลิเวอร์เล่าจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ประจำวันที่ 26 มกราคม 2567 คอเนอร์ แบรดลีย์และจาเรล ควานซา สะท้อนถึงความรู้สึกที่ไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ลิเวอร์พูลจองตำแหน่งในรอบชิงชนะเลิศคาราบาว คัพด้วยการเจอกับฟูแล่มในรอบรองชนะเลิศเลกที่ 2 ประตูในครึ่งแรกของหลุย ให้เสมอ 1-1 ในคืนวันพุธที่คราเวนคอตเทจ และด้วยสกอร์รวม 3-2 ขณะที่ทีมของเจอร์เก้น คล็อปเตรียมลงเล่นที่กับเชลซีในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ มันเป็นโอกาสที่ทั้งเยาวชนและประสบการณ์มาอยู่แถวหน้าสำหรับหงส์แดง ซึ่งจบเกมโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาจากอะคาเดมี่ 5 คนลงสนาม ทั้งควานซาที่ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลชุดใหญ่เพียงนัดที่ 16 และแบรดลีเพิ่งลงเล่นนัดที่ 12 ต่างก็มีส่วนสำคัญในค่ำคืนนี้ ทั้งในแง่เกมรุกและเกมรับ และทั้งคู่ยิ้มแย้มแจ่มใสขณะพูดคุยกับ Liverpool.com หลังเกม มันเหลือเชื่อ ควอนซากล่าว เมื่อคุณเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และในฐานะนักฟุตบอล นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น คุณแค่ต้องการอยู่ในรอบชิงชนะเลิศ เราได้ทำส่วนที่ยากแล้ว และเราแค่ต้องชนะในนัดชิงชนะเลิศ แบรดลีเห็นด้วย และเชื่อว่าศรัทธาที่คล็อปแสดงต่อนักเตะรุ่นเยาว์ของสโมสรไม่ควรถูกมองข้าม มันสร้างความมั่นใจได้มาก ชาวไอร์แลนด์เหนือกล่าว การเล่นในรอบรองชนะเลิศบอลถ้วยให้กับลิเวอร์พูล สโมสรในฝันของผม มันไม่จริงเลย และสำหรับเจ้านายที่ไว้วางใจในตัวผมให้ลงเล่นในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะผมและจาเรนที่เล่นเคียงข้างกันในฐานะนักเตะอายุน้อย ความไว้วางใจที่เขามีในตัวเรานั้นยอดเยี่ยมมาก และเราก็แค่ตื่นเต้นที่จะผ่านมันไปได้ แน่นอนว่าควอนซาและแบรดลีรู้จักกันดี โดยเคยเล่นร่วมกับทีมรุ่น U18 และ U21 ของสโมสร พวกเขาทั้งสองเป็นสมาชิกของทีมที่เข้าถึง FA Youth Cup รอบชิงชนะเลิศในปี 2021 โดยแพ้แอสตัน วิลล่าอย่างหวุดหวิด และภายใน 3 ปี ทั้งคู่มีบทบาทสำคัญในทีมชุดใหญ่ และตอนนี้สามารถฝันที่จะมีส่วนร่วมในได้แล้ว สุดท้ายอ คุณจินตนาการ แต่คุณไม่เคยคิดแบบนั้นจริงๆ ควอนซะกล่าว แค่ทำวันนี้ก็เหมือนฝันที่เป็นจริงสำหรับฉัน พูดตามตรง และการได้เห็นคอนเนอร์เติบโตในฐานะผู้เล่น และในฐานะบุคคลหนึ่งนั้นยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ควอนซายังแสดงความเคารพต่อเวอร์จิน ฟานได กัปตันทีมลิเวอร์พูล ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ท่ามกลางการต่อสู้ที่ดุเดือดของฟูแล่ม เขาแสดงให้เห็นตลอด 5 หรือ 10 ปีที่ผ่านมาว่าเขาคือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลก สำหรับฉันดีที่สุด เขากล่าว ดังนั้นการมีสิ่งนั้นอยู่ข้างๆคุณ การพูดคุยกับคุณตลอดทั้งเกม ช่วยพวกเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เนื่องจากเรามีฝั่งขวาที่ไม่มีประสบการณ์ บางคนจึงบอกว่า แต่ผมและคอนเนอร์เล่นด้วยกันมานานแล้ว ดังนั้นเราจึงรู้จักเกมของกันและกันค่อนข้างดี ดังนั้นการมีสิ่งนั้นและสามารถอยู่ด้วยกันได้ เราแสดงให้เห็นว่าเราสามารถอยู่ด้วยกันในช่วงวัน FA Youth ครับ ดังนั้นการได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ถือเป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา เมื่อถูกถามถึงแรงจูงใจในการได้ตำแหน่งในทีมสำหรับนัดชิงชนะเลิศเดือนหน้า ควานซาตอบว่า 100% นั่นคือวิธีที่ทุกคนฝึกฝนอีกครั้ง มีการแข่งขันกันมากมายระหว่างทุกคน และทุกคนต้องการเริ่มต้นในรอบชิงชนะเลิศ ดังนั้นมันแค่เกี่ยวกับการคว้าโอกาสใดๆที่มาถึง ก่อนหน้านั้นยังมีเกมอีกหลายเกม ดังนั้นเกมใดๆก็ตามที่ผมสามารถเล่นได้ โอกาสใดก็ตามที่ผมได้รับ ผมจะพยายามเล่นให้ดีที่สุด ได้จังหวะและฟอร์มการเล่นที่ดี ขณะเดียวกันแบรดลีย์ได้ไตร่ตรองถึงเกมดังกล่าว และกล่าวถึงความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลที่จะเล่นเกมรุกทุกรายการในฤดูกาลนี้ พูดตามตรงในช่วง 75 นาทีแรก เราควบคุมได้ทั้งหมด เขากล่าว แต่เมื่อพวกเขาบรรลุเป้าหมายนั้น ฝูงชนก็ลุกขึ้น และเราทำให้มันยากสำหรับตัวเราเอง แต่เราแค่มีความสุขที่ผ่านพ้นไปได้ และเราแทบรอไม่ไหวที่ เขากล่าวต่อ เราต้องการชนะทุกสิ่งที่เราเป็นในปีนี้ ดังนั้นจึงมีอีก 4 ถ้วยให้คว้า และเราจะพยายามชนะให้ได้ทั้งหมด แต่นี่เป็นเพียงรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น เราจะเดินหน้าต่อไปในทุกรายการ และพยายามเอาชนะให้ได้ทั้งหมด มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เงินรางวัลคาราบาว คัพ ลิเวอร์พูลจ่ายเงินเดือน 5 หลักเพื่อเตรียมการประลองเชลซี ลิเวอร์พูลได้จองที่นั่งในรอบชิงชนะเลิศคาราบาว คัพ ซึ่งพวกเขาจะเผชิญหน้ากับเชลซี หลังจากเอาชนะฟูแล่มด้วยสกอร์รวม 3-2 ความได้เปรียบในเลขแรกของหงส์แดงได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อทีมจากพรีเมียร์ลีกเสมอกัน 1-1 ที่คราเวนคอตเทจในคืนวันพุธ หลุยส์ ดิอาซทำประตูเปิดเกมในขณะที่ความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเขาพุ่งเข้าไปใกล้เสาใกล้ก่อนที่อิซา ดิยอบจะตีเสมอในช่วงท้ายเกมในขณะที่เขาขับเคลื่อนอีควอไลเซอร์กลับบ้านในช่วงที่ไฟลุกไหม้ในเลกที่ 2 จากชัยชนะดังกล่าวเจอเก้น คล็อปได้นำลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศการแข่งขันนัดที่ 9 หลังจากประสบความสำเร็จกับเบรนแดน ในปี 2558 ทางการเงินอย่างน้อย 50,000 ปอนด์จะถูกส่งไปยังคลังแอนฟิลด์ซึ่งเป็นผลที่ตามมาหลังจากผ่านเข้าสู่ผลงานชิ้นเอกของลีก ขับรายงานแล้วลิเวอร์พูลกำลังมองหาที่จะขยายการครองราชย์ในฐานะเจ้าของสถิติในขณะที่พวกเขาไล่ล่าเกียรติยศอันดับที่ 10 ในการแข่งขัน การครองแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแข่งขันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ท้าชิงของหงส์แดง ขณะที่พวกเขาอยู่อันดับที่ 8 คล็อปจะพยายามหลีกเลี่ยงความโศกเศร้าตั้งแต่ปี 2558 ถึง 1959 เมื่อพวกเขาถูกซิติเซ่นตกรอบจากการดวลจุดโทษ การเผชิญหน้าของพวกเขากับเชลซีถือเป็นการซ้ำรอยรอบชิงชนะเลิศคาราบาว คัพ และ FA คัพฤดูกาล 2021-22 หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายพบกันในรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยในประเทศทั้งสองรายการ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะทั้งสองรายการจากการเตะลูกโทษ โดยควีวีนะ เคเลเฮอร์ทำประตูจุดโทษสำคัญในรอบชิงชนะเลิศลีก คัพ หลังจากที่เกปา อาริซาบาลาก้าส่งลูกเตะจุดโทษข้ามคาน และเข้าไปในทีมลิเวอร์พูลเลียนที่กำลังเดินทางอยู่ด้านหลังประตูใครก็ตามที่คว้าแชมป์ที่ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พวกเขาจะได้รับเงินกองกลางน้อยกว่า 2 ล้านปอนด์สำหรับ FA คัพ เงินรางวัลคาราบาวคัพลิเวอร์พูลจะได้เท่าไหร่ ผู้ชนะรอบแรกต่อ 5,000 ปอนด์ ผู้ชนะรอบที่ 2 ต่อ 7,000 ปอนด์ ผู้ชนะรอบที่ 3 ต่อ 10,000 ปอนด์ ผู้ชนะรอบที่ 4 ต่อ 15,000 ปอนด์ เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศต่อ 25,000 ปอนด์ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เจอเก้น คล็อปเผยฟอร์มของดาวรุ่งลิเวอร์พูลได้ช่วยแก้ไขปัญหาสำคัญในการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ดาวรุ่งลิเวอร์พูลมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ และกลายเป็นบุคคลสำคัญในทีมเยอร์เก้น คล็อปกุนซือลิเวอร์พูลยกย่องจาเรลล์ ควอนซาห์กองหลังของทีมสำหรับพัฒนาการของเขาในฤดูกาลนี้ และอ้างว่าเขาเป็น solution ในการซื้อตัวแนวรับของพวกเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ ควอนซาห์วัย 20 ปี เข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ โดยเป็นตัวเลือกสำรองในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก หลังจากที่สโมสรตัดสินใจมุ่งเน้นไปที่การเซ็นสัญญาในตำแหน่งกองกลางแทน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ได้รับการเปิดเผย และได้สร้างผลกระทบมากกว่าที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนคาดหวัง จากการลงเล่นทั้งหมด 17 นัด เขาลงเป็นตัวจริงไปแล้ว 12 เกมในทุกรายการ และดูมั่นใจอย่างยิ่ง แม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่ที่จำกัดก็ตามก่อนฤดูกาลนี้ เขาลงเล่นให้บริตตอนไปเพียง 16 นัด ซึ่งแสดงให้เห็นประสบการณ์สั้นๆ ของเขาในระดับซีเนียร์ อย่างไรก็ตาม จากการที่โจเอน มาติปได้รับบาดเจ็บ เขาได้ใช้เวลามากมายและพิสูจน์ให้แฟนบอลและคล็อปเห็นว่าเขาพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม และนายใหญ่ลิเวอร์พูลก็ยกย่องเขาว่าเป็นส่วนที่เหมาะสมของทีม และเขาได้กลายเป็นทางออกในการย้ายไปเล่นเซนเตอร์แบ็กตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ฉันชอบเขาตั้งแต่แรกพบเลย มันค่อนข้างพิเศษที่เขาควบคุมบอลได้นิ่ง เราถูกถามมากมายเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่ และเห็นได้ชัดว่าเราก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นเช่นกัน ไม่ใช่ว่าเราเพิกเฉยต่อปัญหาที่อาจเกิดขึ้น แต่เมื่อเราเห็นเขา มันเป็น ชัดเจนว่าเราจะไม่ไปหามัน เรามีวิธีแก้ปัญหาของเราเอง มันเป็นเรื่องของเวลาที่เขาจะพร้อมสำหรับฟุตบอลผู้ใหญ่ เพราะในตำแหน่งนั้น แต่ละความท้าทายคือการตรวจสอบความเป็นจริง คุณอาจเก่งที่สุดในกลุ่มอายุของคุณ แต่มันก็ไม่มีความหมายอะไรในโลกของผู้ใหญ่ เพราะว่าคุณมีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่รู้ดี ปาดมืด ฉันไม่ได้คาดหวังให้เขาพร้อมเร็วขนาดนั้น นั่นก็จริง แต่ปรีซีซั่นเป็นบวกสุดๆ เพราะพัฒนาการของเขา เห็นได้ชัดว่าตอนนี้เขาเป็นส่วนที่เหมาะสมในทีม และเขามีบทบาทสำคัญ และเมื่อคืนนี้ เขาเป็นคนดีจริงๆ อีกครั้ง นอกจากนี้เขายังทำแอสซิสต์ครั้งที่ 3 ของฤดูกาล ซึ่งทั้ง 3 แอสซิสต์ใน EFL คัพทำให้เขาร่วมเป็นจ่าฝูงของรายการร่วมกับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในชาติแอสซิสต์ ซึ่งถือว่าไม่ได้หมายความว่าแย่เลย ยิงประตูในยูโรปา ลีกด้วย และเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งสองด้าน มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ เจอร์เก้น คล็อปป์กล่าวว่าลิเวอร์พูลฟอร์มเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีผู้ช่วยชีวิตโจ โกเมซหลังจากแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ในการเจอกับฟูแล่ม เจอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้รับคำชื่นชมจากโจ โกเมซโดยเรียกเขาว่าผู้ช่วยชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ที่แอนดี้ โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บ โกเมซเล่นแบ็กซ้ายด้วยฟอร์มการเล่นที่เป็นผู้ใหญ่อีกครั้ง เพื่อช่วยให้ลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศลีก คัพนักเตะวัย 26 ปีได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงใน 8 เกมหลังสุดของลิเวอร์พูล โดยยังคงเติบโตต่อไปจนกลายเป็นกองหลังที่สารพัดประโยชน์มากที่สุดของลิเวอร์พูล สามารถครอบคลุมทุกตำแหน่งในแนวหลัง หลังจากที่ได้ลงเล่นให้กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในช่วงต้นฤดูกาล โกเมซใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ โดยเล่นเป็นแบ็กซ้าย เมื่อคอสตาร์ดซิมิกาดหักกระดูกไหปลาร้าของเขาจู่ๆ เขาก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และคล็อปป์ก็ชื่นชมโกเมซเพียงอย่างเดียว ผู้จัดการทีมกล่าวว่า หากไม่มีโจ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วง 13 หรือ 14 สัปดาห์ที่ผ่านมานับตั้งแต่ร็อบโบไม่อยู่ แถลงการที่แข็งแกร่ง แต่คล็อปป์สนับสนุนโดยกล่าวว่าเขา เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้อีกครั้ง เขาเป็นกองหลังตัวจริง และเขาก็เข้ามาข้างใน เขาทำได้ดีจริงๆ บอสกล่าวเสริมว่าเขาเป็นผู้ช่วยชีวิต พูดตามตรงว่าเขาอยู่ที่นี่ และเขาได้ลงเล่น ผู้คนลืมไปว่าโจอี้มีความสำคัญแค่ไหนในช่วงปีที่ดีที่สุดที่เรามี ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นไปกี่เกมในปีที่เราเป็นแชมป์และกี่เกมที่เขาเล่นเมื่อเราคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเยอะมาก และถูกต้องเพราะเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปคลาส เราบอกคุณได้เลยว่าเขาลงเล่น 28 นัดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2019/20 และลงเล่น 9 นัดระหว่างทางคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก 2019 แม้ว่าโกเมซจะแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแนวรับ แต่ก็ได้รับการบันทึกไว้อย่างดีว่าเขายังคงทำประตูแรกในอาชีพการงานได้ ภารกิจที่ดูเหมือนจะใกล้จะสำเร็จทุกสัปดาห์ คล็อปแสดงความเห็นเกี่ยวกับความแห้งแล้งที่ยาวนานของเขา เห็นได้ชัดว่าเขาพยายาม 2-3 ครั้งเทียบกับฟูแล่ม เพื่อจบการสนทนาเกี่ยวกับการทำประตูไม่ได้ ฉันจะบอกว่ารสชาติของฉันไกลไปหน่อย แต่ก็ยังไม่เป็นไร ลิเวอร์พูลรู้สึกสบายใจในการขึ้นนำรวม 3-1 ที่คาเวนคอตเทส ดังนั้นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมโกเมซจึงยิง 2-3 ครั้งจากนอกเขตโทษ เช่นเดียวกับผลกระทบเชิงบวกของโกเมส การกลับมาของโรเบิร์ตสันที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจไม่ตรงไปสำหรับชาวสกอตอย่างที่คาดไว้ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ